สวัสดีทุกท่านครับผมพาทุกท่านมารู้จักกับเครื่องสีข้าวอาชาในรุ่น number one mini ครับทำสีใหม่เลยนะครับสีเทาแลมโบ 2024 ครับ ฟังก์ชันที่ให้มาเต็มเลยนะครับเช่นสีข้าวได้ครับ แล้วก็คัดพันธุ์ข้าวได้นะกระบะด้านบนจะใหญ่ขึ้นครับใหญ่เป็นพิเศษเลยครับจุข้าวเปลือกได้มากขึ้นมีระบบคัดกรองสิ่งที่ปนมากับข้าวเปลือกครับตะแกรงโยกตรงนี้นะครับสิ่งก็จะมีกล่องกับเก็บตรงนี้ครับตรงนี้ก็สามารถเปิดลิ้นออกได้นะครับ นี่คือระบบคัดแยกพันธุ์ข้าวและคัดแยกข้าวก่อนที่จะสีครับ เมื่อข้าวที่คัดแล้วก็จะไหลลงสู่ห้องเครื่องด้านในนะครับหรือว่าถ้าท่านใดต้องการคัดพันธุ์ข้าวก็ปรับฟังก์ชันนี้ให้ออกด้านนอกให้ข้าวไหลออกด้านนอกนะครับ นี่ผมปรับไว้ด้านในเพื่อจะได้สีข้าวนะครับ สำหรับข้าวที่คัดแล้วก็จะไหลลงสู่ห้องเครื่องตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะมีลิ้นเปิดปิดสำหรับปล่อยข้าวให้มันไหลลงนะครับ จากนั้นข้าวก็เข้าสู่ห้องเครื่องกระบวนการขัด ก็จะทำงานนะครับมือปรับระดับ20ระดับต้องการข้าวขาวแบบไหนยังไงก็ปรับเอานะครับถึง20ระดับเลยตรงนี้ก็จะมีฟังก์ชันระบบดูดดอกหญ้านะครับอัจฉริยะทำงานก็จะ พวกเม็ดเขาเรียกว่าดอกหญ้าเล็กๆเม็ดเล็กๆนะครับเศษฝุ่นเศษอะไรเขาจะโดนดูดตรงนี้นะครับ ก็จะทำงานออกไปสู่ เขาเรียกไซโลด้านนอกนะครับ ส่วนตะแกรงที่ให้มาก็จะเป็นสแตนเลสทั้งชุดเลยครับสังเกตว่าจะเป็นสแตนเลสเลยนะครับ นี่ฮะ ตะแกรงคัดแยกข้าวสารข้าวที่1อยู่ออกตรงนี้ครับข้าวที่1ข้าวที่2แล้วก็ปลายข้าว3ประเภทเลยนะครับ นี่คือระบบที่ให้มาส่วนรำก็จะออกทางไซโล ตรงนี้ครับ ก็จะมีถุงผ้าให้ด้วยครับตรงนี้ไซโลก็จะออกเขาจะดูดพวกรำหยาบนะครับรำที่มีปลายข้าวมีแกลบผสมออกมาเขาเรียกว่ารำหยาบนะครับออกตรงนี้นะครับ นี่คือ ลักษณะการสีข้าวนะครับ ส่วนถ้าคัดพันธุ์ข้าวนะครับตามที่บอกครับถ้าจะคัดพันธุ์ก็ปรับฟังก์ชันตรงนี้ให้ข้าวเปลือกมันไหลออกด้านนอกนะครับ ข้าวที่ไหลออกมาก็จะไหลลงสู่ช่องนี้ แล้วก็ออกมาฝั่งนี้นะครับนี่ออกช่องนี้ตรงนี้ก็จะมีระบบลมครับเนี่ยพลังลมก็จะเป่าข้าวลีบออก ข้าวลีบก็จะออกฝั่งนี้นะครับส่วนข้าวเต็มเมล็ดก็จะออกตรงนี้ นะครับ ก็จะมีกล่องตรงนี้ดัก เศษดินหรือว่า ดอกหญ้าที่ปนมาอีกช่วงหนึ่งครับ มาคัดอีกตรงนี้นะครับก็แสดงว่าดอกหญ้าที่โดนคัดนอกจากจะโดนตรงนี้ดูดแล้ว ออกฝั่งนี้แล้วตรงนี้ก็จะออกด้วยนะครับ ทำให้ข้าวเปลือกที่ได้ก็สะอาดขึ้นมากกว่าเดิม นะครับ นี่ฮะส่วนระบบไฟครับของเครื่องนี้ นี่ครับระบบไฟครับมาดูฝั่งนี้ครับ ก็จะมีเบรกเกอร์หลักตัวใหญ่เลยนะครับแล้วก็ เบรกเกอร์อีกตัวหนึ่งนะครับเป็นระบบป้องกันมอเตอร์ไหม้นะครับให้มา ทุกรุ่นเลยครับของอาชาจะให้มาแบบนี้นะครับแล้วก็วัดโวลต์ดิจิตอลตรงนี้ บ่งบอกกระแสไฟที่ทำงานในขณะนั้นด้วยนะครับ ขุมพลังก็จะใช้มอเตอร์สี่แรงครับนี่ มอเตอร์สี่แรงเต็มเลยครับ นี่ครับรับประกันมอเตอร์1ปีครับรับประกันโครงสร้าง2ปีนะครับ มีล้อขนาดใหญ่ นะครับ เคลื่อนย้ายได้สะดวกนี่คือ เครื่องสีข้าวรุ่น number one mini 2024 สีเทาแลมโบครับ ถ้าท่านใดที่กำลังมองหาอยู่ครับ ราคาผมแจ้งเลยแล้วครับราคา 16,900 บาทส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่มีบวกเพิ่มแล้วนะครับ ส่วนท่านใดที่ต้องการให้ทีมช่างจากบริษัทไปส่งเราจัดส่งได้ครับแต่ไม่เกิน200 กิโลเมตรจากจังหวัดมหาสารคาม ในราคา 17,900 บาทเก็บเงินปลายทางเช่นกันนะครับ โอเคครับนี่คือเครื่องสีข้าวตัวใหม่ของเราครับอาชา number one mini 16,900 บาท ส่งฟรีเก็บเงินปลายทาง เดี๋ยวผม จะ สีข้าวดูว่าเป็นอย่างไรนะครับพามาดูกระบวนการคัดพันธุ์ข้าวครับเทข้าวเปลือกลงตรงนี้นะครับกระบะด้านบนเลยนะครับจากนั้นข้าวก็ จะโดนปล่อยออกด้านล่างนะครับสังเกตว่าตรงนี้จะมีฝุ่นออกแล้วนะครับ คัดแยกในเบื้องต้นนี่ครับ เศษฝุ่นดอกหญ้าข้าวลีบบางส่วนออกตัวนี้ก่อนนะครับ การคัดพันธุ์ข้าวส่วนก้อนหินก้อนกรวดใบไม้ใบหญ้าขนาดใหญ่ก็จะออกฝั่งนี้นะครับ เข้าสู่กระบวนการกักเก็บตรงนี้ ข้าวเปลือกที่คัด แล้วเบื้องต้นก็จะไหลออกด้านนอกนะครับอย่าลืมปรับฟังก์ชันให้ออกด้านนอกนะครับเข้าสู่ช่องนี้ ก็จะลำเลียงลงมาด้านล่างครับนี่ครับ จากนั้นก็เข้าสู่กระบวนการคัดเป่าข้าวลีบออกนะครับ พลังลมนะครับ ข้าวลีบก็จะออกด้านนี้นะครับนี่ข้าวลีบ ส่วนข้าวเต็มเมล็ดก็จะออกด้านนี้นะครับนี่ฮะ นี่ครับข้าวเต็มเมล็ด นี่คือกระบวนการคัดพันธุ์ข้าวง่ายๆครับของเครื่องรุ่นนี้ครับ number one mini ตอนนี้ผมสาธิตการคัดพันธุ์อยู่นะครับ นี่ฮะการทำงานไม่ยากเลยครับ มาดูฟังก์ชันการสีข้าวครับ ใส่ข้าวเปลือกด้านบนตรงนี้นะครับจากนั้น ข้าวเปลือกก็จะไหลลงสู่ตัวคัดแยก สิ่งที่ปนมากับข้าวเปลือกนะครับสองช่องทางเลยนะครับ ฝั่งนี้ด้วย อันนี้ก็จะกลายเป็นเศษฝุ่น เล็กๆดอกหญ้าตรงนี้เล็กๆนะครับออกตรงนี้ ข้าวเปลือกที่คัดเสร็จแล้วก็จะไหลลงสู่ห้องเครื่องด้านในนะครับอย่าลืมปรับตรงนี้ด้วยให้เข้าสู่ด้านใน จากนั้น ข้าวก็จะโดนสีตรงนี้นะครับตอนนี้ผมปรับ ความขาวของข้าวอยู่ที่เบอร์8นะครับเบอร์8สังเกตว่าตรงนี้จะมีฝุ่นเล็กๆเกาะอยู่แสดงว่าเขาจะมีลมตรงนี้ดูดดอกหญ้าออกนะครับเนี่ยสังเกตว่าตรงนี้ทำงานแล้วนะครับ ข้าวสารที่ ไหลลงมาก็จะผ่านตะแกรงคัดแยก3ประเภทครับนี่ฮะสแตนเลสทั้งชุดเลยนะครับข้าวที่1ไหลออกตรงนี้นะครับผู้ชมนี่ ครับข้าวที่1 นี่ครับข้าวที่หนึ่ง สีรอบเดียวได้ข้าวพร้อมหุงเลยนะครับ อันนี้เป็นข้าวแดงปนนิดนึง นะครับ เป็นข้าวแดงๆเป็นแล้วแต่สภาพของข้าวเปลือกด้วยนะครับ ข้าวที่สองก็จะออกตรงนี้นะครับ นี่ครับข้าวที่สองปลายข้าวน้อยหน่อยก็จะออกตรงนี้ นี่คือตะแกรงคัดแยก3ประเภทครับข้าวที่1 2แล้วก็ปลายข้าว ส่วนรำก็จะออกตรงนี้ครับมีไซโลปั่นออกมาดูดออกมา ป้องกัน รำที่มันอุดมันอ้นไว้ในเครื่องนะครับ เนี่ยไซโลขนาดใหญ่ นะครับ รำนี้ก็เป็นรำหยาบนะครับเป็นแกลบแล้วก็ปลายข้าวบดรวมกันกลายเป็นรำหยาบสามารถนำไปเลี้ยงวัว เป็ดไก่ได้เลยครับนี่ฮะ นี่คือเครื่องสีข้าวรุ่น number one mini ครับในราคา 16,900 บาทสีเทาแลมโบตัวใหม่ล่าสุด 2024 ตอบโจทย์ลูกค้าที่กำลังมองหา เครื่องสีข้าวรุ่นใหม่นะครับแล้วก็ราคาไม่แรง สามารถสีข้าวได้คัดพันธุ์ได้นะครับ ไว้ใช้งานในครัวเรือนโอเคครับผมอย่าลืมติดต่อหรือว่าสอบถามเพิ่มเติมกันเข้ามาครับเดี๋ยวผม ให้เบอร์โทรศัพท์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับชื่อรุ่น อาชา number one mini 16,900 บาทส่งฟรีเก็บเงินปลายทาง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับผมสวัสดีครับ